สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีรถดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับผมนัดกับ จี เอ็ม สาวสุดสวยไว้นะครับที่ Mazda สระบุรีแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรถอะไรดีๆมาแนะนำกันวันนี้ตามมาเลยครับผม
Kill my vibes, it was genocide. Hard to act like I've been alive. I'm trying to find where I identify. One time for the
สวัสดีครับพี่ขิม
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วก็เจอพี่ขิมแล้วนะครับ พี่ขิมนี่เป็น จี เอ็ม ของ Mazda ที่สระบุรีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขิมแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัฒสอนฉิมทองนะคะ ผู้จัดการทั่วไป Mazda Next สระบุรีค่ะ
อ่านะครับ วันนี้พี่ขิมจะพาเรามาดูรถที่ถือว่าค่อนข้างใหม่กับทาง Mazda เนอะตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นรถรุ่น
บี ที ห้าสิบ ตัวนี้เลย
อ่า All New บี
นะคะ
ที ห้าสิบ นั่นเอง
All New บี ที ห้าสิบ ถือว่าเป็นพี่คนโตคนหนึ่งในบ้านเหมือนกันนะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ ตัวนี้นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อมกราคมที่ผ่านมา
ครับผม มันเข้ากับช่วงนี้ดีเนาะ เพราะช่วงนี้หลายคนอาจจะหาในเรื่องของรถกระบะใช้เนาะ ทั้งหน้าฝนฝนตกบางที่อาจจะมีน้ำขัง
ใช่ค่ะ
คันนี้ถือว่าปรับปรุงโฉมใหม่ทั้งหมดใช่ไหมครับพี่ขิม
ก็เป็น All New นะคะ ก็คือใหม่หมดเลยนะคะ
อืม
ลบภาพเดิมไปนะคะ จะสังเกตว่าดีไซน์สวยชัดเจนในดีไซน์สวยขึ้นนะคะ
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าจริงๆ
อืม
บี ที ห้าสิบ เราเนี่ย ในแต่ละโมเดลที่ผ่านมาจะเน้นในดีไซน์ที่เหมือนสไตล์เก๋ง
ครับ อ่า
นะคะ สวยสไตล์เก๋งขับแล้วรู้สึกว่าขับในเมืองก็โอเค
อ่าปกติพอเราพูดถึงรถกระบะ
นะคะ
มองดูรถกระบะ
จะไปสายลุยอย่างเดียวนะ
ใช่
เราอยากได้สไตล์ character อื่นของเราบ้าง
อ่า ก็คือรถเก๋ง เป็นรถเก๋งเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนจริงๆ เหมือนรถเก๋งเลยนะฮะเหมือนรถเก๋งเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารภายในยิ่งเหมือนรถเก๋งเลย
ยิ่งเหมือนรถเก๋งเลย
ใช่ค่ะ
อ่า นะครับผม แนะนำด้านหน้านิดนึงครับ คือตรงไหนที่เหมือนเก๋งบ้างบางคนดูไม่ออกเนาะ
จริงๆไฟหน้าก็ชัดเจนนะ ไฟหน้าตัวนี้ไม่ธรรมดาเปิดปิดอัตโนมัติด้วย
โอ้ชัดเจน อ่า
นะคะ เป็นระบบไฟหน้าออโต้เหมือนเก๋งอีกเช่นกันนะคะ
อ่าฮะนะครับ
กระจังหน้านะคะ เส้นดีไซน์ชัดเจนนะคะดู
ครับ โหนี่เป็นสไตล์ Mazda เลยนะทางด้านนี้
อ่าไฟหน้าแล้วยังมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึงสี่จุดให้อีกต่างหาก
อืม นะ ความปลอดภัยก็เหมือนรถเก๋งเช่นกัน
ถูกต้องค่ะ
นี้ นะครับผม
ไฟตัดหมอกด้วยนะคะก็คือดีไซน์นี่ลงตัวมาก
อืม ก็โดยรวมข้างหน้าเนี่ย คือถ้าจริงๆดูจากข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันเหมือนรถ เอส ยู วี เลยนะมันเหมือนรถ
จริง <laughs> ใช่ค่ะ
เอส ยู วี ของ Mazda เลยนะ เป๊ะเลยครับ ทั้งเส้นสายกันชนหน้าตัว Signature Wing นะครับกระจังหน้าไฟหน้าเหมือนรถ
อ่า
เอส ยู วี ของ Mazda เป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
ขับมาครึ่งคันนี่คือรถ เอส ยู วี เลย
ได้เลย
ตรงนี้เหมือนรถเก๋งละ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างเนอะ
ได้ ตัวที่แนะนำวันนี้ที่มาก็จะเป็นตัวกระบะ ดี บี แอล หรือกระบะสี่ประตูนั่นเองนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
สี่ประตู อ่าฮะตัวท็อปเลยไหมฮะรุ่นนี้
ตัวท็อปเลยค่ะ
ตัวท็อปเลย ก็มาถึงด้านข้างแล้วพี่ขิมเนาะ โอ้โห
ค่ะ
ล้อแม็กใหญ่มากเลย
สิบแปด นิ้วไปเลยนะคะ
สิบแปด นิ้วเลย
ใช่ค่ะ ตัวยกสูงตัวนี้นะคะก็
โอ้ ครับ
เราให้แม็กขนาดที่ไซส์ สิบแปดนิ้วนะคะ
อือหือ
แล้วจานดิสเบรกก็ใหญ่มากด้วย ระบบเบรกปลอดภัยแน่นอนแน่นอนแล้วก็ดรัมเบรกก็ใหญ่เช่นกัน
แน่นอนเลยใช่ไหมครับ ใหญ่เช่นกันอีก
สำหรับล้อหลังค่ะ
เอ่อหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าล้อแม็กขอบ สิบแปด เนี่ยบางทีเรามองว่าสวยเนาะมองว่าสวยแต่จริงๆอ่ะคือมันสามารถเพิ่มขนาดดิสเบรกและดรัมเบรกเข้าไปให้ใหญ่ได้
ค่ะ ถูกต้องเพิ่มความมั่นใจอ่า
เพื่อความปลอดภัยได้อ่าเนี่ยครับผม
แต่ด้านข้าง
มีตรงไหนที่เหมือนเก๋งอีกไหมพี่
จริงๆ ถ้าถามเราเราชอบตรงนี้ <laughs> มันเป็นมือมันมือจับแล้วมันเป็น
ตรงนี้ ตรงตรงมือจับ
Smart Entry ด้วยนะคะ
อ๋อ
มาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry แบบนี้นะคะ
อืม
ของบี ที ห้าสิบ เราเนาะ
อ่าฮะ
ซึ่งอยากจะ present กุญแจหน่อย
ยังไงครับพี่
มันมี สาม ปุ่มนะคะ
ใช่ปกติมันจะมีแค่ล็อกรถปลดล็อก
ตัวนี้พิเศษตรงที่สามารถสตาร์ทเครื่องก่อนได้ด้วย ก่อนที่เราจะมาถึงรถเราแบบเฮ้ยอยากสตาร์ทเครื่อง
อืม
warm เครื่องรอไว้เลย มาถึงปุ๊บก็จะได้ไปเลยนะคะ
อืม
ก็จะมีปุ่มนี้ที่เราสามารถกดค้างแล้วก็สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
อ๋ อ อืม ได้เลยได้เลยครับ
นะคะโอเค ถัดมามาดูที่ภายใน
ภายในครับพี่ขิม
นะคะ อย่างที่บอกเรียบหรูเหมือนรถเก๋งจริงๆนะคะ
โอ้ เหมือน
สีเบาะจะเป็นสีแบบออกน้ำตาลเข้มนะคะดูลายเบาะนะคะ
โอ้
มีพนักพิงปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ
อ๋อปรับไฟฟ้าด้วย อ๋อ
ใช่ค่ะ ด้านผู้ขับขี่เราจะเป็นปรับไฟฟ้าให้นะคะสะดวกเลย
อื มข้อดีของเบาะไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ก็คือมันจะปรับได้ละเอียด
ถูกต้องค่ะ
บางทีมันเป็นล็อกอะเราต้องการตรงครึ่งหนึ่งอะ <laughs> รางมันตอบไม่ได้
อ่ามันมันจะปรับได้ถูกตามสรีระคนขับมากกว่านะคะ
โอ้นี่ครับ แล้วพวงมาลัยนี่ก็
ปรับได้สี่ทิศทางเลย
สี่ทิศทางเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ขึ้นลงแล้วก็ใกล้ไกล
โอ้โห
ตามสรีระผู้ขับขี่ หน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วด้วยนะ
เก้านิ้วโอ้โห
เก้านิ้วเลยทีเดียว มองชัดเต็มตานะคะ
เต็มตาแน่นอน
แล้วก็เป็นหน้าจอที่เรารองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะระบบ
ครับ อืม
Android Auto ด้วย
ก็คือใช้ได้หมดทั้งสองแบรนด์
ถูกต้องค่ะ ใช้ได้สอง สองอย่างเลยทั้งคนใช้
สอง
Apple นะคะ แล้วก็คนที่ใช้
อ่าฮะ
Android การเชื่อมต่อของเขาก็ยังเป็นแบบไร้สายด้วยนะคะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดใครใช้ Apple CarPlay ตัวนี้มันเชื่อมต่อกันโดยการใช้ Wireless ได้เลย
อ๋อฮะ
นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการแสดงหน้าจอเรามือถือเราเนี่ย อย่างเราดู YouTube อยู่ อยากให้มาแสดงอยู่ที่หน้าจอตัวทัชสกรีน
อืม
เก้า นิ้วตัวนี้ มันก็มีแอปพลิเคชันนะคะ ของตัว บี ที ห้าสิบ เขาก็คือตัว Myla Clash นะคะ
อืม
สามารถที่จะนำหน้าจอมือถือเราไปอยู่บนหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้ได้เลย
อืม โอ้โห ดู YouTube ได้แน่นอน
นะคะ แน่นอนค่ะ
ถ้า
จอเก้า
ระบบนี้
นิ้วเต็มตาสะดวกด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ถัดมาก็พวงมาลัยดีไซน์สวยหรูนะคะ
อืม อืม
มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย
โหดีไซน์เหมือนรถเก๋งมากเลยนะครับ
ใช่เลย เอาจริงๆก็จะเหมือนพี่ๆรุ่นอื่นอย่างพวก ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปดคล้ายๆกันเลยภายในก็ยังให้ความปลอดภัยมาด้วยนะคะ
อืมอ่าฮะ
เพราะว่าเรามีถุงลมให้ถึง
อืม
หก ตำแหน่ง
อ๋อ
เหมือนเอส
หกตำแหน่งโอ้โห
ยูวีเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนครอบคลุมทุกจุดในห้องโดยสาร กระจกมองหลังที่ตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ
อ๋อ
คันข้างหลังไฟสูงไฟแยงตาเขาตัดอัตโนมัติให้เลย
โอ้โห ปกติเนี่ยมันจะเป็นก้านเนาะ
ใช่ใช่
มันจะเป็นก้าน เราก็ไม่รู้หรอกว่าพอปรับขึ้นปรับลงยังไงใช่ไหมครับหลายคนใช้ไม่เป็น
ปรับขึ้นปรับลง อ่านะคะตัวนี้ ตัดแสงให้ได้เลยนะคะ
โอ้โห
เพราะว่ากระบะส่วนใหญ่ก็ไฟก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ
อืม
ตัวนี้ต่อให้สูงยังไงก็อาจจะมีแสงกวนสายตาได้เช่นกันก็ตัวนี้ช่วยได้เลย
อ่า เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ลองดูภายในนะฮะ มันเหมือนรถเก๋งละ นี่คือความเป็น Mazda ตรงนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
เรียบง่ายและหรูหรา
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมตรงไหนต่อดีครับพี่ขิม
ดูห้องโดยสารด้านหลังหน่อยเนาะนั่งสบายไหมนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสี่ประตูโชว์ด้านหลังหน่อยนะคะ
โอ้ด้านหลัง อ่า โอ้โห ดีเลยครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งดีกว่า
ได้เลยครับพี่ขิม
อยากอยากลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะว่า
อยากรู้เหมือนกันว่าขึ้นยากขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายลงง่าย
โอ
ทีเดีย้วจบนะคะ
อุ้ยทีเดียวจบเลย มีที่จับด้วยนะตรงนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ สะดวกนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ
อ๋อ
มีแอร์ตอนหลังให้ไม่ต้องแย่งกับแอร์ตอนหน้านะคะ
อืม
ปรับเองทิศทางเองได้เลยนะคะ ช่องชาร์จ
อ๋อ
ยู เอส บี ก็มีให้ด้วยหนึ่งช่องนะคะ
โอ้โห
ตรงนี้เหมือนเก๋งนะ
แบตไม่มีหมด เหมือนเก่งเลย
เหมือนเอส ยู วี เข้าไปทุกที ตัวพนักพิงหลังนะคะ ถ้ามากันสองคนซื้อน้ำซื้อกาแฟมาก็มีที่วางให้ด้วยนะคะสองที่
อืม อืม
อ่า เหมือนเก๋งวางได้เลย
อ๋อแล้วพนักพิงข้างหลังเนี่ยนะฮะ
นะคะสะดวก ค่ะ
เท้าแขนข้างด้านหลังเนี่ย คือมันไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบทิ้งลงไปข้างล่างด้านล่างเนาะ
อ่า
บางค่ายนี่คือทิ้งลงไปข้างล่างเลยนะ
ถูกต้องมันก็อาจจะได้แบบตำแหน่งที่แบบก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเท้าเท่าไหร่นะคะ
โอ้เอียงเมื่อยอ่ะ ใช่เหมือนที่วางแก้วมากกว่า
อันนี้ก็อยู่ใน ในตำแหน่งที่โอเคเลยนะคะ
อืม ดีมากเลยครับ หลายๆค่ายนะครับ พอพูดถึงตัวท็อปเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาจะเน้นเรื่องเครื่องเสียงละ
ใช่ค่ะ
นะครับ ของพี่ขิมเนี่ยสู้เขาได้ไหมรุ่นนี้
บี ที ห้าสิบ สู้ได้แน่นอน เครื่องเสียงเราก็ไม่น้อยไปกว่าค่ายอื่น
อื
นะคะ
ม
ตัวนี้ แปด ตัวไปเลย
ลำโพงแปดตัวไปเลย
แปดตัวไปเลย surround ด้วยนะคะ หน้าหลังนี่สังเกตนะคะ
อือ
มีตำแหน่งของลำโพงเพิ่มให้
อ๋อ เป็นเพดานเสียงจากด้านบนลงมาเนาะ
ถูกต้องค่ะ สุนทรียะในการฟังไม่ด้อยแน่นอนให้มาถึงแปด
อืม อืม
ตัวขนาดนี้
อืม
นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ในห้องโดยสารแน่นอนค่ะ
โอ้ ถือว่าสุดจริงๆนะค่รับ
ใช
แล้วก็โหผมชอบมากเลยนะ น้ำตาลตัดภายในสีดำ
ดูดูหรูหรานะ
ดูหรูนะ คือหลายคนอาจจะบอกว่าข้างในสปอร์ต มันก็สปอร์ตนะ แต่ความดำมันมันบ่งบอกถึงความหรูหราด้วย
ใช่ อันนี้ก็ เอ่อ บี ที ห้าสิบ เราก็จะมีสไตล์ของเราที่ชัดเจนในเรื่องการดีไซน์ทั้งภายนอกและภายใน
อืม อืม โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับผมรถ
ค่ะ
Mazda ทีนี้ก็บรรทุก นี่กระบะต้องพูดถึงบรรทุกด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะ
บรรทุกนะ
อ่ะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของ
ครับผม
บี ที ห้าสิบ
เออครับผม
ของเรานะคะ เปิดไฟโชว์ขนาดนี้
อืม
อยากจะเน้นเรื่องดีไซน์ซึ่งเป็น signature ของ Mazda นะคะ
อ๋อ
ไฟท้าย Mazda เราต้องกลมๆ
กลมๆแบบนี้เนาะเออ
แบบนี้ขับตามหลังจะได้รู้เลยว่าเป็น Mazda แน่นอน
Mazda นะครับผม โอ้ ด้านข้างก็เหมือนนะ
ในส่วนของฝาท้ายนะคะก็ยังดีไซน์หรูหราโครเมียมแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
กล้องส่องถอยหลังนะคะ ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้รับกันเลย
อืม อ๋อ รับกันเลย
ดูไม่เกะกะนะคะ ก็คือจะเป็นกล้องส่องถอยหลังไม่พอ
อืม
ก็ยังจะมีเซ็นเซอร์
อ๋อสี่จุดด้วย
กะระยะถอยหลังให้อีก สี่ จุด นะคะ เป็น built-in ที่กันชนแบบนี้
อื มทีนี้พอมีเซ็นเซอร์หลังครับคำถามก็ต้องว่ามีตัว
นะคะ
Blind Spot ไหม
มีแน่นอนค่ะยังไงเราก็ต้องจัดเต็มให้อยู่แล้วสำหรับบี
โอ้โห โอ้
ที ห้าสิบ เรานะคะ
อ่าฮะ
ก็ จะมีมาให้ทั้งตัว Advanced Blind Spot นะคะ
อืม
แล้วก็ตัว อาร์ ซี ที เอ นะคะ
อ่าฮะ
Rear Cross Traffic Alert ก็คือตัว Advanced Blind Spot ก็แจ้งเตือนรถที่มาด้านข้าง
อืม อืมเวลาจะแซงเนาะ
ในระยะ ใช่ค่ะ ก็จะมีแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างทั้งสองด้านนะคะ
อืม อื
เพราะบางทีขับรถอยู่สูงๆ
มครับ
มันอาจจะมีวิสัยทัศน์บางช่วงที่มุมอับ
อ่ารถกระบะมันสูงอ่ะมันมองด้านข้างไม่ชัดอยู่แล้ว
ใช่ก็แจ้งเตือนให้ที่กระจกนะคะส่วนตัว
อ๋อ
อาร์ ซี ที เอ เนี่ยก็คือจะช่วยเตือนเวลาเราถอยออกจากซอง ถอยหลังออกไม่รู้รถมาซ้ายมาขวา
อืม
ไม่มีรปภแต่รถเรามี
<laughs> เอ้ย
อาร์ ซี ที เอ
โอ้โห
ช่วยให้ถอยออกมาอย่างมั่นใจว่าไม่มีรถซ้ายขวามาแน่นอนก็คือมีเสียงเตือนให้นะคะก็ให้เราระวังเพิ่มมาให้ด้วย
แน่นอน อืม อื ม
ซึ่งจริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ในพี่ เอส ยู วี ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด ซี เอ็กซ์ สามสิบ
คือแทบจะอยู่ใน เอส พี ทุกรุ่นของ Mazda เลยนะ
ถูกต้องค่ะ เราก็เอามาใส่ในบี
ดีเอ็นเอ ตรงนี้
ที ห้าสิบ กระบะของเราด้วยเช่นกัน
อืมแล้วอยากจะบอกว่าเอ่อหลายคนนะครับ อยากจะให้ดูระบบเนี้ยดีนะฮะคือรถเก๋งอะมันอาจจะสั้นเนาะพอรถเก๋งมันสั้นนะพี่ขิมนะมันก็แบบบางทีเราเราชำเลืองเราก็เห็น
ใช่ อ่าอ่าใช่
แต่พอเป็นกระบะเอา
บางที
หยาบๆนิดนึงนะโผล่หัวจากกระจกมาแล้วมองแล้วยังไม่เห็นเลยพี่
เอี้ยวคอจนเมื่อยแล้วก็ยังไม่รู้มีรถมาไหมนะคะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานรถกระบะยกสูงเลยทีเดียว
ใช่ครับผม โอ้โหดีมากเลยครับตรงนี้เนาะ
นะคะ อ่า ส่วนฝาท้ายของเรานะคะ
อือหือ
เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูว่า
ได้ครับ
อ่ะอย่างผู้หญิงอย่างที่เปิดไหวไหมนะคะอ่านะคะ
อ่า
น้ำหนักกำลังดีนะคะ รองรับได้เลย เปิดง่ายนะคะ
อ
ปิดืง่าย
ม
แต่ถ้ายังรู้สึกว่าหนักไปสำหรับบางท่าน เราก็มีเป็นอ c เซสซอรี่ติดตั้งเพิ่ม
อืม
เราเรียกตัวช่วยผ่อนแรง
อ๋อช่วยผ่อนแรงได้ด้วยอ่า
อ่าเวลาปิดก็จะออกแรงน้อยหน่อย เปิดออกแรงน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะ
อืม
ปิดก็แค่นี้
โอ้ยเบาๆเลยเนาะ
เบาๆถูกต้อง
ดูพี่ขิมเปิดแล้วแบบง่ายมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
เออน้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากนะเปิดมานี่คือเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นรถกระบะที่ซุ้มล้อ
เล็กนิดหนึ่งอ่า
ค่อนข้างเล็กอ๋อ
ทำให้ไม่กินพื้นที่ในการขนของนะคะ
อืม โอ้โห
นี่ก็เป็นดีไซน์มาสด้าที่เราคำนึงถึงการใช้งานจริงด้วยนะคะ
อืมอยากจะบอกว่าเนี่ยเรายืนกันสองคนนะพี่ขิมเนาะข้างหลังเขากว้างนะ
กว้างจริงค่ะ
แล้วยังเหลือที่อีกนะ
ถูกต้องค่ะ
ปกติเนี่ยกระบะเนี่ยนะฮะมันจะแคบกว่านี้อีก
อ่า
นะบางเจ้าจะสูงอะไรก็แต่แต่ความแคบอาจจะแคบกว่านี้
ค่ะ การใช้พื้นที่หลังเราเนี่ยมีพื้นที่มากที่สุดนะคะ
อืมสี่ประตูนี่ตอบโจทย์นะคนกำลังจะย้ายบ้านนะหรือไปเที่ยวตั้งแคมป์โอ้ตอนนี้ตั้งแคมป์กำลังมาหน้าฝน
อ่า ได้เลยนะคะ
เนาะโอ้โหกำลังมาเลยนะฮะ
ในส่วนของกันชนท้ายนะคะอาจารย์โง่
อืมครับ
มันมีเซ็นเซอร์ built-in ฝังแล้ว เน้นความสวยงามแล้วไม่พอนะคะ
นะ
เรายังคำนึงถึงการใช้งานด้วย
อืม
สังเกตดูมันจะมีสอง step
ใช่เป็นสอง step เงี้ยครับ
นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้เราก้าวขึ้นลงง่าย
โอ้จริงเหรอ่ะพี่เดี๋ยวผมลองนะ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าเป็น step นี้เลยก็อาจจะลำบากนะคะ เราก็เลยดีไซน์มาสอง step
มันก็มาจริงนะถ้า step เนี้ย
ใช่ใช่อ่ะอาจารย์โง่ลองดูไหม
นะ อ่ะลองครับโอ้เฮ้ยมันขึ้นง่ายนะพี่ขิม
โอ้โห แป๊บเดียว
อ่ะ แป๊บเดียวขึ้นง่ายเอาพี่แล้วตอนลงอ๋อไม่ต้องกังวลใจไปครับปึ๊บ เอ้ย ลงก็ง่าย คันนี้นะครับ All New บี ที ห้าสิบ เนี่ย เครื่องยนต์เหรอ มีขนาดเท่าไหร่ครับพี่ขิมตรงนี้
ตัวที่โชว์เป็น พันเก้าร้อย ซีซี
พันเก้าร้อยซีซี body ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิด
ไหวไหมพี่
ไหวค่ะ ไหวค่ะ
คันนี้ทั้งสวยปลอดภัย ออปชั่นเต็ม ค่าตัว
ราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม บางคนบอกว่าสูงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าลองดูในเรื่องของสเปครถ
อ่า ตัวออปชันที่ใส่มาให้
นะครับที่ให้ ออปชั่นที่ใส่มาให้เนี่ย คือเราได้ใช้ทุกตัวแน่นอน
ใช่ค่ะ
ในระบบที่พี่ขิมบอกมาทั้งหมดเนี้ยได้ใช้แน่นอนครับ
อืม
กับราคาค่าตัวหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นถ้าพูดถึงกระบะสมัยเนี้ยไม่ได้แพง
ค่ะ ใช่ใช่
ไม่ได้แพงเลย ถ้าใครสนใจอยากจะทดลองขับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยอยากจะชมรถ
นะคะ ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ทีมงานที่ปรึกษาพร้อมให้บริการมีรถทดลองขับให้ลองนะคะ
อื ม ขับได้ที่ไหนฮะ
สำหรับโชว์รูมของเรานะคะ Mazda สระบุรีก็หาง่ายๆเลยค่ะ เพราะอยู่ริมถนนหลักเลยถนนพหลโยธินนะคะ ตรงข้ามจะเป็นค่ายอดิศรนะคะ
อืม อ่ามาง่ายมาง่าย
ก่อนถึงเข้าตัวเมืองไงมาจากกรุงเทพหรือมาจากด้านไหนคืออยู่ริมถนนเลยหาง่ายแน่นอน แวะมาชมมาทดลองขับนะคะ มาคุยกับที่ปรึกษาการขายได้นะคะหรือว่าเอารถเข้าศูนย์บริการก็ได้เช่นกัน
อืม อืม ก็ได้เหมือนกันอ่า
นะคะ เรามีทั้งศูนย์บริการและศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังให้ด้วยนะคะครบวงจรเลยทีเดียว
โอ้โห ครบวงจร
ถูกต้องค่ะ
นะครับครบวงจรเลยใครที่
ออกที่นี่ที่เดียวไม่ต้องไปที่ไหนเลยนะคะ
ไม่ไปที่ไหนเลยนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาได้เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ไกลกว่านี้ก็มาได้เหมือนกัน
แนะนำให้มา
แนะนำให้มา
<laughs> นะคะ
<laughs> นะครับ ทีนี้อ่าเรารู้สถานที่ละ ช่องทางติดต่อพี่ขิม
ศูนย์ สาม หก หก เจ็ด เก้า แปด แปด ศูนย์นะคะ
อื
แล้วเราก็จะมีตัว
ม
Official Page ด้วยนะคะ ชื่อ Mazda Next สระบุรีค่ะ
อา
สามารถติดตาม่ข้อมูลข่าวสารได้ทาง Official Page ของเราได้เลย
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด้านล่างให้พี่ขิมด้วยทางด้านนี้เนาะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
โอเค ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับพี่ขิมรถที่คุ้มค่ามาก
ค่ะน่าใช้
น่าใช้ น่าใช้ ได้ลองขับแล้วก็รู้สึกชอบเนาะ
ค่ะ
มันโตกว่ารุ่นที่แล้วที่ผมใช้นะ ตัวที่แล้วมันจะรู้สึกซิ่งซิ่ง
อ่า
แต่พอตัวเนี้ยมันรู้สึกบุคลิกคือมันจะสุขุมขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
นุ่มขึ้น อ่า
ออปชันต่างๆก็มีมาให้ครบเลยนะคะ
ก็อยากจะฝากคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆที่ได้ชมเนี่ยนะครับ ผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วยังไงถ้าเราไปที่ไหนมีคลิปอะไรดีๆ มีรถดีๆ มาอีกนะอาจจะรบกวนพี่ขิมอีกเนาะถ้ามีรถดีๆ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
นะครับผมอ่านะฮะก็วันนี้ผมและพี่ขิมนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ